มาต่อกันที่การแข่งขันเทควันโดชิงแชมป์โลกกันบ้างนะครับ วันนี้เรามีความพร้อมของนักกีฬาไทยมาอัปเดตกันครับ ทีมเทควันโดไทยนะครับมีโปรแกรมลงแข่งขัน 2 คนครับ คนแรกคือน้องกีตาร์ครับกมลชนกศรีเคนรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมหญิงครับซึ่งเธอเนี่ยมีดีกรีเป็นถึงเหรียญเงินครับในรุ่น 46 กิโลกรัมหญิง ในศึกชิงแชมป์โลกเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ โดยปีนี้กมลชนกหรือว่าน้องกีตาร์ถูกวางให้เป็น ranking อันดับ 3 ครับในรอบ 49 กิโลกรัม โดยได้บายในรอบแรกไปนะครับ แล้วก็เข้ารอบต่อไปทันทีครับ โดยจะไปรอพบผู้ชนะระหว่างที่คิมตุยตวงครับ ranking 35 ดีกรีเหรียญเงิน รุ่น 46 กิโลกรัมหญิงนะครับจากเวียดนาม ที่จะต้องแข่งขันกับออสมาโนวาซามารุกครับ ranking 30 จากอาเซอร์ไบจันนะครับ ทางด้านของกีตาร์กมลชนกครับถูกดันขึ้นมาให้แข่งขันในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง ซึ่งเป็นรุ่นของน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2 สมัยนะครับ โดยกีตาร์เนี่ยเป็นดาวรุ่งวัย 19 ปีออกมายอมรับครับบอกก่อนหน้านี้เนี่ยก็รู้สึกกดดันเลยที่ต้องก้าวขึ้นมารับไม้ต่อจากรุ่นพี่อย่างเทนนิสพาณิภัคแต่ก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุด โดยจะใช้เทคนิคและความแข็งแรงเข้าสู้กับคู่ต่อสู้ พร้อมตั้งเป้าว่าอยากจะพาตัวเองเนี่ยเป็นเหรียญทองในศึกเทควันโดชิงแชมป์โลกรุ่น 49 กิโลกรัมให้ได้ หลังจากที่เมื่อ 2 ปีก่อนเนี่ยเธอได้เหรียญเงินในรุ่น 46 กิโลกรัมนะครับ อันนี้เราได้เห็นแล้วนะว่าทางสมาคมเทควันโดเนี่ยวางน้องคนไหนมาเป็นตัวตายตัวแทนของน้องเทนนิส
ค่ะ
ซึ่งก็คือน้องกีตาร์กมลชนกก็จำชื่อเธอไว้ดีนะครับ ดาวรุ่งวัย 19 ปี
อืม
อาจจะเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนๆก็ได้
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะลงแข่งขันในวันนี้ครับก็คือบอลครับณภัทรศรีติมงคล รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 63 กิโลกรัมชายครับซึ่งจะประเดิมลงแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกครั้งแรกเลยนะครับในรอบ 128 คน โดยบอลณภัทรครับ ranking อันดับ 12 ครับจะเจอกับไรฮานมูฮัมหมัด ranking 53 จากอินโดนีเซีย คู่นี้เคยเจอกันมา 2 ครั้งครับผลัดกันแพ้กับชนะคนละ 1 ครั้ง ที่การแข่งขันมหาวิทยาลัยโลกที่ประเทศจีน แล้วก็การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียในปี 2023 ทั้ง 2 ไฟต์ด้วยกัน ก็เดี๋ยวมาดูว่าเจอกันรอบนี้ใครจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้
ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอเชียร์นะครับนักเทควันโดไทยในการแข่งขันชิงแชมป์โลกกันด้วยครับ